ห่างๆ แล้วก็เป็นอันกำลังสิเป็นตัวน้อยของเป็ด
อันนี้เป็นจั่งใด
อันนี้เป็นน้ำของตัวลูกอ่อน
อ๋อ
จะเป็นยาบำรุงพิเศษ
แกะ
กินแล้วแข็งแฮงบ่มี
โอ้ ใส่ข้างในเป็นจั่งใด
ข้างในมันจะเป็นอันไข่เหลือง
ใส่เบิ่ง
อันคือไข่ห่างๆ แล้วก็เป็นอันกำลังสิเป็นตัวน้อยของเป็ด
ใส่
อันนี้คือไข่เป็ด
ไข่เป็ดบ่นี่
แม่น
ไข่โตมันเป็นจั่งใด
โตมันก็สิประมาณนี้อะ อันนี้กำลังสิเป็นตัวอ่อนนี่ ตัวอ่อนนี่ก็สิอยู่ประมาณ 12 วัน หรือบ่เกิน 2 อาทิตย์สิเป็นตัวน้อยๆ
ใส่หัวใส่หางมัน
หัว อันนี้บ่แน่ใจว่าเขานึ่งมาเละ หัวน่าจะทางนี้วะ หัวน้อย ทางนี้น่าจะเป็นตูดว่าใหญ่ ตูดใหญ่
อันนี้กินยังไงมัน
ลองเบิ่งโมมปั๊บเลย ต้องหอมใบไผ่เลย บ้านผมว่าเอิ้นผักแพว เออ หอมใบไผ่ แซ่บเนาะ
นี่ไข่ขาวมันเนาะ อยู่นี่